เห็นแล้วดิ
ใช่
เห็นไหมแม่
โอ้เต็มเลย
ส่องเลย
โอ้ยท่านไหน
อ่าวันนี้มาขอหวยกันครับสดๆร้อนๆเลยพี่น้อง
สาธุให้ลูกหลานพากันได้เด้อ
จานอำ ให้เห็นกันทุก
ทุกข์ยาก
เก้าก็ได้ดิเนี่ย
คนเด้อเห็นตัวเดียวกัน
เป็นเลขเก้าก็ได้
ผมเห็นเลขหาตัวเดียวอยู่ตอนนี้
ลูกหลานมาขอ
เก้าห้าบ่
ให้ได้กันทุกคนเด
ห้าสี่แปด
เห็นเลข้หาตัวเดียว
อ
ห้าสี่แปด
อยู่
เนี่ยข้างล่างเนี่ยแต่อันเจ้าเป็นอย่างเลขเจ็ดหรือเลขเก้า
ใช่ห้าสี่แปด ถึงก็มาขับไงจัง
เป็นไม่แงมว่ะ
แล้วก็ดูกระโดด
เป็นยังที่บอก
เดี๋ยว
เออ
เป็น
ตีนางฟ้าได้นู้น
ฉันเห็นมันเป็นเสียแล้วก็คือเป็น
พี่น้องพี่น้อง
ลงมากัน
โควาย
กลางทึ่งกับหางแตนบนนะแม่เต็มอยู่
เออ บอกว่าฮะแต่แต่แต่
อืม
อย่าไปใกล้เร็วนะระวังหางแตนนะ
แตนแตนค่ะ
พี่น้องแตน
แสนเด้อ
กลางคืนแตนแต่บ่เห็นดอกเนี่ย
แสนนอน
อืม
แตนล้ำพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยหางแตนเต็มเลย
เจ้าก็ยังไปท้อง
บอ
มันอยู่หาบนกัน
นี่เห็นป่ะพี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หน้าไปยัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่เลขหาชัดแฮงชัดแจ๋วเลยเลขหา
นี่นี่เลขยังไหน
หาคือกันหาน้อย
มันมัน นี่มันเป็นศูนย์บ่
เจ็ดเลยหนึ่ง
ตักแต่ผักกระบี่
เดี๋ยวไปใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่
แม่ปู
จัดก้อย
ยายบอกเมื่อคืนเห็นแม่มา มาขอเลขเนี้ย
เห็นบ่พี่น้องเลขห้าเนี่ย
เห็นเลย
ชัดแจ๋ว
ชัดแจ๋วเลยเลขห้า
อืม
ห้าอย่างอ๋อห้าห้าเจ็ดก็คือห้าเก้าก็คือ
ห้าเก้า
ห้ายัง
ห้าเก้าแปดอ่ะ
ห้าเก้าบ่
ก็คือ
เออ
เออห้าแปดห้าแปด
ห้าหนึ่งก็คือห้าหนึ่งเนาะ
นี่นี่นี่ยังแต่นี่นี่
ห้าแปดห้าแปด
ห้าแปด
แปดข้างบนนั่นน่ะแปดข้างบน
เห็นแล้ว สองแปดห้า มันเห็นสองแปดห้าเนี่ย
สองบ่
เห็นสองแปดห้านะผม
ข้างล่างเป็นเลขสองก็เป็นเลขอย่างเนาะวะ
อุ้ย เก็บน้องอย่าทำเสียงดังเดี๋ยวมันตื่น
ไม่รู้แต่ผมเห็นสองแปดห้าเนี่ย
ถ่ายไว้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่ดูใต้ก็คือเห็นเอ้าไม่ดู
ถ่ายไปหน่อย
เห็นไหมข้างล่างนี่เป็นเลขห้าชัดแจ๋วเลยแต่ข้างเทิงนี่เป็นสองแปดห้า
ข้างเทิงน่ะเป็นเลขแปดเนาะ
มองนี่ไหมเนี่ยมองนี่
อืมแปดชั่วโมงเลยเหรอสู
ห้าแปดคักเลย
กับทูบเด้อทูบกับ
เนาะห้าแปดคักหลาย
แปดคักเลย
เทียนน่ะ
เห็นไหม
เลขตัวนี้บ้านดอก ว่าบ่มีเก้า
คือหนึ่งคือเลขหนึ่งอะหนึ่งหนึ่งก็คือสองก็คือ
อ้าว
เขาเห็นไหมแบบนี้เขายาว
เห็นปะ
เห็น
แปดคักคือแปดกับห้า
นี่เพียนเลขนี่
ก็เห็นยังก็ เห็นยัง สองตัวชัดๆเลยยัง
บ่ ห้าแปด
ห้าแปดเนาะยี่เป็นเห็นยังห้าเก้า เอาก็ซื้อมันห้าแปดห้าเก้าหมดละ
ห้าห้าแปดเออแม่นข้างข้างล่างน่ะคือเป็นเลขเก้าก็ได้เด้
นี่นะแปดแท้เลย
ข้างบนน่ะแปดค่ะ
ถ้ารูปอีกเทื่อนึงหายเลยเด้กลายเป็นเลขไม่เลยเด้ถ้ารูปอีกเทื่อนึงอ่ะ
แม่นถ่ายรูปเทีเดียว
แมนรูปรูปอีกเทื่อนึงบ่ได้เด้
โอเค
อืมบ่ต้องรูป
ถ้ามั่นใจก็บ่ต้องรูปอีก ถ้าคิดว่าแม่นๆแล้วก็บ่ต้องรูปอีกแต่ถ้าก็รูปอีกปุ๊บจะกลายเป็นเลขไม่เลย
อ๋อโอเค
แมน
เป็นเจ็ดก็ได้เด้เนาะเป็นห้า
ถ้ามั่นใจแล้วก็สิบอกเพิ่นนะบัดนี้
อันเนี้ยธูปเทียนน่ะโอเค อ่ะ
โอเคมามั่นใจแล้วบ่
สาธุ
เออ
แม่น
ทุกขาได้เด้อทุกยากหลายให้ได้กันทุกคนเด้
เดี๋ยวไปโซเลกันข้างนอก
แม่นมาคุยกันข้างนอกบัดนี้โอเคครับพี่น้องโอเคนี้ครับ
อ
เดี๋ยวพอกันไหมพี่น้องเอา โอเคครับสู้ๆ
เมื่อนั้นเขาบ่เขาก็บ่เห็นหางแตน
แล้วธูปอะทำไงอะ